บริษัท วิคตัส เอเธอนั่ม จำกัด จัดงานแถลงข่าว วิคตัส Moving Forward 2025 เพื่อเปิดตัว CartiZol Atelocollagen คอลลาเจนรักษาข้อเข่า ซึ่งเป็นรายแรกและรายเดียวในประเทศไทย โดยงานแถลงข่าวมีผู้บริหารจากทางวิคตัส เอเธอนั่ม และ CELLONTECH ผู้ผลิต CartiZol ร่วมกล่าวแสดงวิสัยทัศน์ พร้อมด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและตัวแทนคลินิกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ บรรยายถึงประสบการณ์และประสิทธิภาพในการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม นอกจากนี้ วิคตัส เอเธอนั่ม ยังได้นำเสนอเทคโนโลยีทางกายภาพบำบัด ได้แก่ หุ่นยนต์ฝึกเดิน และเครื่องตรวจประเมินกล้ามเนื้อ เพื่อเสริมศักยภาพการรักษาอย่างครบวงจร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพีบงพักธนามาประสิทธิ์นะคะ CEO และกรรมการบริหารบริษัทวิคตัส เอเธอนั่ม จำกัดค่ะ บริษัทของเรานะคะเป็นบริษัทเป็นตัวแทนจำหน่ายนำเข้าผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง high technology ชั้นนำจากทั่วโลกนะคะ เราเปิดดำเนินธุรกิจมามากกว่า 5 ปีแล้วนะคะ มุ่งเน้นไปที่สินค้า high technology ที่จะมาช่วย คุณหมอและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลในการรักษาคนไข้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณภาพสูงปลอดภัยและราคาสมเหตุสมผลค่ะ นะคะและสำหรับวันนี้เรามานำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่คือ CartiZol เป็นคอลลาเจนชนิดพิเศษที่ช่วยรักษาโรคอาการข้อเข่าเสื่อม และบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา ซึ่งในอดีตจนถึงปัจจุบันทุกท่านก็จะทราบว่า นะคะ ยังไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรที่สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาได้ตรงจุดและจริงจัง และสินค้านี้นะคะ CartiZol จะเป็นคำตอบใหม่ ที่จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ เพราะว่าเราสามารถที่จะส่งเสริมการสร้างเซลล์กระดูกอ่อนใหม่ ซึ่งแก้ปัญหาได้ตรงจุด ดังเช่นที่ท่านได้รับฟังจากคุณหมอและผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์มาระยะหนึ่งแล้ว นี่เป็นประสบการณ์จากเมืองไทยนะคะ คุณหมอในเมืองไทย และในต่างประเทศมีการใช้กันอย่างแพร่หลายด้วยค่ะ vision ของเราคือเราต้องการให้สินค้า CartiZol ติดตลาดใช้ในคลินิกโรงพยาบาล และในที่สุดจะเป็น guideline ในการรักษาคนไข้ทางด้านข้อเข่าเสื่อม เป็นขั้นตอนถัดไป ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง แต่ว่าทางบริษัทของเรามุ่งมั่นที่จะทำให้ได้ดังนั้นค่ะ ในคนไข้ที่ระยะเริ่มต้นถึงระยะกลาง ถ้าได้รับการฉีดคอลลาเจนชนิดพิเศษนี้ก็จะสามารถกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นะคะ ใช้ข้อเข่าได้ตามปกติ และถ้าหากในคนไข้ที่เป็นที่ในระยะที่สูงขึ้นนะคะ โดยที่ปัจจัยเสี่ยงต่างๆ หรือ underlying ของการมีโรคต่างๆ คุณหมอจะเป็นผู้เลือกในหลายๆเคส อย่างที่คุณหมอได้กล่าวมาก็คือยังสามารถกลับมาใช้ข้อเข่าของตัวเองได้ โดยที่ยังไม่ต้องเปลี่ยนเป็นข้อเข่าเทียมเป็นเหล็กนะคะ สำหรับการประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้เปิดแถลงข่าวในครั้งนี้อยากจะให้ทุกท่านได้ทราบว่าเรานะคะคนไข้สามารถที่จะเข้ารับบริการ ฉีดเข่าด้วยคอลลาเจนชนิดพิเศษนี้ในคลินิกและโรงพยาบาลชั้นนำได้ทั่วกรุงเทพและในต่างจังหวัดแล้วค่ะ ก็อยากจะเรียนฝากสื่อมวลชนนะคะและผู้ที่เกี่ยวข้อง เจ้าหน้าที่และคลินิกและโรงพยาบาลต่างๆช่วยประชาสัมพันธ์ออกไปสู่ ผู้ป่วยญาติผู้ป่วย ผู้ที่เห็นผู้ที่มีอาการข้อเข่าเสื่อม คือผู้ที่ไม่ได้เคยมีอาการของการเจ็บเข่าหรือข้อเข่าเสื่อมจะไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาทุกข์ทรมานแค่ไหนบางคนต้องนั่งรถเข็นบางคนต้องไม่กล้าลงจากเตียงเพราะว่าเจ็บปวดและทรมาน ช่วยบอกเขาว่าตอนนี้มี ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นแล้วก็มาใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะเหมือนอย่างท่านที่ในคลินิกได้มาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังนะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ
ก็ขออนุญาตแนะนำตัวอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมก็ผมนาวาอากาศโทนายแพทย์เอกพงศ์โกมลหิรัญนะครับเป็นศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกนะครับโรงพยาบาลที่อยู่ประจำหลักๆก็คือธนบุรีบำรุงเมืองนะครับแล้วก็งานหลักของผมก็คือรักษาคนไข้โรคข้อเข่าเสื่อมเลยนะครับโดยเปิดเพจที่เรียกว่า Happy Knee by ดร.เอกพงศ์นะครับซึ่งจะเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับคนไข้ เกี่ยวกับการรักษาข้อเข่าเสื่อมหลากหลายนะครับทั้งแบบผ่าตัดและไม่ต้องผ่าตัดและหลักๆเลยก็คือจะเป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าการซ่อมเข่านะครับผม งานจริงๆแล้วผมคือเป็นหมอผ่าตัดนะ ส่วนใหญ่แล้วคนไข้มาเนี่ยก็จะเป็นระยะสุดท้าย คือปวดเข่ามากเข่าเสื่อมมากจนต้องผ่าตัดคือขั้น3ขั้น4ไปแล้วนะครับการผ่าตัดของผมเนี่ยก็จะแตกต่างจากการผ่าตัดของโรงพยาบาลทั่วๆไปที่ โดยทั่วๆไปจะเป็นการผ่าตัดเปลี่ยนเข่านะครับแต่ของผมเนี่ยก็จะทำนี่เรียกว่าการซ่อมเข่าซึ่งซ่อมเข่าก็คือการรักษาเข่าเสื่อมแบบไม่ต้องเปลี่ยนทั้งข้อนะครับคือจะเก็บลูกสะบ้าเอาไว้เก็บเอ็นไขว้หน้าเอ็นไขว้หลังทำให้เข่าเนี่ยเหมือนเดิมมากที่สุดนะครับซึ่งผลการรักษาซ่อมเข่าก็จะดีกว่าการเปลี่ยนเข่าอย่างชัดเจนแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ผ่าตัดซ่อมเข่านะครับเพราะว่าคนที่เป็นน้อยหรือแม้แต่ขั้นคนที่เป็นมากแต่ว่ามีความไม่พร้อมในการผ่าตัดมีโรคประจำตัวเยอะมีงบประมาณที่ไม่ถึงหรือยังไม่ถึงเวลาที่จะผ่าตัดซ่อมเข่าเนี่ยนะครับเราก็ได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าคอลลาเจน CartiZol เป็นการฉีดรักษาซึ่งจากที่ผ่านมามีประสบการณ์ตรงนะครับก็คือประมาณ 2-3 ปีแล้วผลการรักษากับคนไข้กลุ่มนี้ที่ได้รับการฉีด CartiZol นี่ครับก็ได้รับผลที่ดีทั้งในแง่ของอาการเจ็บปวดลดลงการทำงานของข้อเข่าดีขึ้นคุณภาพชีวิตประจำวันก็ดีขึ้นและก็ยังไม่เจอผลภาวะแทรกซ้อนใดๆทั้งสิ้นครับ
ค่ะนะคะเรียกได้เลยว่าเป็นนวัตกรรมที่เข้ามาแล้วก็สามารถรักษาได้ง่ายกว่าการผ่าตัดแล้วก็เห็นผลที่ชัดเจนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม สำหรับคนที่ยังไม่พร้อมผ่าตัด
ค่ะ ค่ะนะคะอ่ะพี่ๆผู้บริหารคลินิกแต่ละท่านที่ได้มีการใช้ product ตัวนี้ไล่ฟังหน่อยไหมคะว่าทางคลินิกได้ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ครับ ผมเป็นตัวแทนของ New Life Clinic นะครับแล้วก็โอโซนนะครับซึ่งมีสาขารองรับทั่วประเทศประมาณ 12 สาขานะครับก็เราได้ใช้แล้วนะฮะแล้ว ผล ดีมากๆเกินคาดคนไข้สามารถที่จะไม่ต้องแบบพักฟื้นตัวนานๆแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้เลย หลังฉีดเสร็จแล้วคุณกลับบ้านได้เลยไม่ต้องมีอาการปวดอะไรหลังจากนั้นมาอาการค่อยดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะโดยที่คลินิกของเราเนี่ยสาขาทั่วประเทศอยู่แล้วแล้วเราต้องการให้คนไข้ของเรากลับไปใช้ชีวิตที่ดีและเร็วที่สุดเหมือนปกติที่สุดนะดังนั้นตัวนี้ผมว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์ มากๆเลยครับ
เรียกได้ว่า feedback กลับมาดีเกินคาด
ดีเกินคาดครับ
ค่ะของพี่สมมติใครสนใจไปที่คลินิกพี่อยู่ที่คลินิกอะไรนะคะ
ตอนนี้สาขาที่มีก็มีเชียงรายนะครับมีพิษณุโลกมีกาญจนบุรี
ค่ะ
นะครับขอนแก่นอุบล นะครับ แล้วก็คือตอนนี้เรามีสาขาประเทศใครใกล้ๆตรงไหนไปตรงนั้นครับ
อยู่ใจกลางเมืองค่ะ สุขุมวิท24 ง่ายๆ คือติดกับเอ็มโพเรียมค่ะ รถไฟฟ้าพร้อมพงษ์ง่ายๆนะคะ คลินิกเราเนี่ย ดูแลโดยหมอท่านเดียวเลยค่ะ เป็นหมอกระดูกและข้อเป็นหมอผ่าตัดค่ะ แต่การดูแลของเราเนี่ยเราจะเลือกตั้งแต่วิธีธรรมดา จนถึงการเลือกสารในการฉีดแล้วก็การผ่าตัด แต่ของขวัญของคลินิกเราคือผ่าตัดทางเลือกสุดท้ายค่ะ อย่างที่บอกคุณหมอก็จะหานวัตกรรมใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆ จากการตรวจคนไข้วิเคราะห์อย่างถี่ถ้วน แล้วก็จะเลือกสิ่งที่ต้องให้คนไข้ที่ดีที่สุดนะคะ ดังนั้นคอลลาเจนก็เป็นตัวหนึ่งที่คุณหมอเลือก ฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าต้องเป็นตัวที่ดีมากๆ ไม่งั้นคุณหมอคงไม่ตัดสินใจเลือกเข้าคลินิกนะคะ เพราะคุณหมอค่อนข้างเรื่องเยอะเรื่องมากค่ะ <laughs> แล้วก็คลินิกเรานะคะ นอกจากเรามีศูนย์ ประมาณ 4 ศูนย์ค่ะ อยู่ในคลินิก <coughs> หลักๆก็เป็น Spine and Joint Center แล้วก็เป็น เข่า แล้วก็เป็นเท้า ฉะนั้นการที่ได้คอลลาเจนมาเราเชื่อว่าน่าจะช่วยคนไข้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้ค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ สุขสิทธิ์ทวีผลนะครับ เป็นกรรมการบริหารบริษัท BHAP Medical จำกัดนะครับ ก็สำหรับ BHAP เองครับเรามีชื่อคลินิกอยู่ 2 ที่ในกทมนะครับ ก็จะอยู่ที่ตึกจัสมินนะครับ ตรงอโศกสามารถไปได้ทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็รถใต้ดินนะครับ อยู่อาคารจัสมินครับชั้น B1 แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่บางนานะครับ ก็สำหรับ BHAP เองครับ เราก็ ได้รับการ แล้วก็เราเรียกว่าคลินิกเรามี first hand experience กับ ITO Collagen นะครับหรือว่า CartiZol โดยที่คนไข้ครับก็คือเคยทำมาทุกอย่างละจนกระทั่งอาจจะต้องหลังจากนี้ก็คงจะต้องไปถึงการผ่าตัด นะครับแต่ว่าก็ได้มาฉีดตัว CartiZol ก่อนนะครับผลปรากฏก็คนไข้มีอาการดีขึ้นตามลำดับครับภายในระยะเวลาหลังจากการฉีดอยู่ที่ 3-4 เดือน pain คนไข้ pain score ลดลงเยอะมากเลยครับแล้วก็ในขณะตอนนี้ก็คือเรียกว่าสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับซึ่ง ผมคิดว่าตัว CartiZol ครับมันเหมือนกับเป็น game changer เลยสำหรับการรักษา OA knee หรือว่า โรคข้อเข่าเสื่อมครับในไทย โดยที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับที่คนไข้อาจจะไม่ต้องผ่าตัด นะครับแล้วก็สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วย
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์นพดลนพคุณนะครับ ผมทำเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท The Parents จำกัดนะครับ ซึ่งเป็นการทำธุรกิจทางด้าน Wellness and Rehabilitation นะครับ ผมมีธุรกิจอยู่ 2 ส่วนก็คือส่วนหนึ่งเป็น The Parents นะฮะ Nursing Home ซึ่งจะดูแลผู้สูงอายุครับ รับดูแล Rehab หรือว่าฟื้นฟูกลุ่มผู้สูงอายุ post stroke นะครับ แล้วก็หลังผ่าตัดต่างๆ โดยเฉพาะผ่าตัดกระดูกและข้อ นะครับ รวมถึงกลุ่มผู้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ความจำเสื่อมเหล่านั้นด้วยนะครับเมื่อเราได้ดูแลผู้สูงอายุเหล่านี้นะครับ เราก็พบว่าการดูแลรักษาเนี่ย จะจำเป็นจะต้องใช้หลาย ๆ วิธี นะครับ ผมก็เลย ได้สร้างตั้งคลินิกขึ้นชื่อว่า The Parents สหคลินิกขึ้นนะครับ คนไข้ที่มาในการที่จะให้ฟื้นฟูหลังผ่าตัดกระดูกเข่าเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เราดูแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกร้อนย้อนกลับไปนะครับ พบว่า ยังมีคนไข้เยอะแยะในที่มาปรึกษานะครับ ว่าเอ๊ะถ้าเข่า แล้วไม่ต้องผ่าตัดจะทำไงบ้างนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการรักษามากมายเลยนะครับ CartiZol คอลลาเจนก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งวันนี้ผมได้มีโอกาสมาร่วมในงาน แถลงข่าวเปิดตัวทวง CartiZol ของบริษัทอิคตัสนะครับ มีความเชื่อมั่นมาก และจะนำ CartiZol คอลลาเจนเหล่านี้ไปใช้ในการรักษานะครับ ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเข่ากระดูกข้อต่างๆนะครับ ทั้งผู้ที่ยังไม่สูงอายุและผู้ที่สูงอายุแล้วนะครับ ก็ขอความยินดีกับทางด้านบริษัทอิคตัสด้วยนะครับ ได้เชื่อมั่นในตัว CartiZol คอลลาเจนนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายแพทย์สุริยะปิยะพดุงกิจนะฮะเป็นประสาทศัลยแพทย์ ไม่ได้เปิดคลินิกไม่ได้ทำโรงพยาบาลเอกชนที่ไหน แต่ว่าจะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงกัน มาปรึกษาว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยก็ปวดเข่านะฮะ อันนี้เลยฐานความรู้เรื่องมันก็จะมีเรื่องของสเต็มเซลล์บ้างคอลลาเจนบ้างอะไรบางครั้งนี้ฐานความรู้คือ ในข้อเนี่ยจะประกอบด้วยคอลลาเจน type 2 คอลลาเจนชนิดที่2เราก็เลือกคอลลาเจนมาใช้ ก็ปรากฏว่าเขาก็ใช้ไปเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะอาการดีขึ้นนะ อาการปวดเข่าลดลงเดินได้คล่องขึ้น และอีกอันหนึ่งที่ไม่คาดคิดคือผิวมันใสขึ้นด้วยนะฮะเพราะนั้นปรากฏว่าพอใช้ไปเนี่ยเขาก็มา response ที่ดีพ่อแม่เดินได้คล่องขึ้นอาการปวดเข่าลดลงผิวเนี่ยผิวสดใสขึ้นหน้าตาสดใสขึ้นครับประสบการณ์ก็มีประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับผมการนะครับเป็นผู้จัดการแผนกพัฒนาธุรกิจนะครับจากเครือ Chancery Home Group นะครับโดยที่ก่อตั้งโดยนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งลุงสันตินะครับก็จริงๆเราเป็น business ที่มีตั้งแต่ในเลเวลของโรงพยาบาลผู้สูงอายุเลยนะครับไปจนถึงในช่วงปีนี้เราก็เริ่มเปิดขยายรายธุรกิจมากขึ้นนะครับเป็นคลินิกกายภาพนะครับแล้วก็ในส่วนของ home care ด้วยก็จริงๆรวมสาขาเนี่ยเรามีประมาณสัก10สาขาและทั่วกรุงเทพนะครับแล้วก็ ตัวของล่าสุดเนี่ยเราก็เข้าไป support เรื่องงานของเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะครับที่โรงพยาบาลวิมุตตรงสะพานควายนะครับก็จริงๆแล้วในส่วนของ business เราเนี่ยจริงๆเราค่อนข้างจะคุ้นเคยดูแลผู้สูงอายุที่จริงๆเรื่องเข่าเนี่ยมีปัญหาแล้วนะครับเราก็แทบจะเป็นปลายทางแล้วของผู้สูงอายุที่จะต้องมาอยู่ที่เราแล้วก็ ทำฟื้นฟูอย่างหนักนะครับจริงๆก็แต่ว่าทาง Chancery Home เนี่ยจริงๆเราเป็น partner กับทางของ Victus อยู่แล้วที่เรามีการ co กันในส่วนของ Product ที่เป็น High Technology Rehabilitation Robotics นะครับก็ตอนนี้จริงๆเราก็กำลังเราเป็นองค์กรที่จริงๆเรามีวิสัยทัศน์ร่วมกันนะครับแล้วก็เชื่อมั่นอย่างมากกับตัวของ Product ใหม่นี้นะครับที่จะเข้ามาแล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะเป็นจริงๆเรา service เราจะเป็นปลายทางของคนไข้ที่ผ่าตัดเปลี่ยนเข่าเนี่ยก็ จริงๆทางทีมเองเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าถ้าเกิดมันมีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่จะ support เพื่อคุณภาพชีวิตของไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยที่อายุน้อยกว่าเนี่ยก็ทาง Chancery Home Group เนี่ยมีความมั่นใจอย่างยิ่งนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับทางคุณไอวี่แล้วก็บริษัท Victus ด้วยครับ